ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับเรานะคะใน Pam Pam Channel เย่วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามนะคะ จากอ้ำ underscore shop นะคะ ก็ถามว่าแพมเนี่ย ใช้กล้องใช้แอปอะไรสไลด์โชว์ในคลิปก่อนนะคะ ก็แพมใช้แอป ตามนี้เลยนะคะ Video Show นะคะนี่นะ แอปนี้เลย Video Show นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเขียนยังไงนะ ก็ ให้เขียนว่ากล้องถ่ายวิดีโอนะคะ แต่แฮมหาไม่เห็นนะแฮมหาลองหาแล้ว มันมีแต่อันนี้แฮมก็เลยกดเข้าไปในตรงนี้ เลื่อนลงมามันก็จะเห็นเองนะคะ เห็นแบบนี้เลย ก็แพมใช้กล้องนี้นะคะ ไว้สำหรับถ่ายสไลด์โชว์หรือว่าแบบ ใส่เอฟเฟกต์หน่อยนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะ ก็ ตอบคำถามแพมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย